สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงการแกะกล่องนะคะวันนี้เปิดหัวข้อมาก็คือแกะกล่องเลยนะคะเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเพิ่งแกะกล่องไปนะคะอาทิตย์นี้มาแกะกล่องอีกแล้วนะคะก็เป็นการซื้อของที่เรียกว่าแพงที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าเด็กบ้านนอกอย่างเราจะซื้อของอะไรแต่ละอย่างต้องคิดเยอะมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เราก็มีโอกาสได้ไปซื้อแทนตัวนี้มานั่นเองนะคะใครที่ดูในส่วนของหน้าปกก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะที่วันนี้เราจะมาแกะกล่องในส่วนของแบรนด์ Dior นั่นเองนะคะกระเป๋าเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าไม่ใช่กระเป๋าใหญ่ๆแน่นอนนะคะเพราะว่าราคาแพงไม่มีเงินซื้อนะคะวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะด้านในนะคะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะช็อปเสร็จแล้วก็ใส่เลยแต่ว่าอยากจะมารีวิวให้ทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันด้วยนะคะกล่องเนี่ยอาจจะแกะออกมาแล้วนะคะอาจจะไม่ได้สมประกอบเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะมีในตัวนี้ค่ะเป็นโบผูกมาให้นะคะ Dior ในตำนานนะคะสาวๆเขาก็จะต้องมา ม้วนมาพันกันแบบนี้ถูกต้องไหมนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นถุงนะคะมาแกะเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเขาก็จะมัดมาให้แบบนี้นะคะซึ่งวันที่เราไปซื้อนะคะเป็นวันอาทิตย์ของเกาหลีเราซื้อในห้างของแกลเลอเรียนะคะต้องบอกว่าของชิ้นนี้หายากมากเพราะว่าบางช็อปไม่มีจำหน่ายนั่นเองนะเพราะว่า เห็นว่าค่อนข้างฮิตแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่า เป็นในส่วนของที่คนเนี่ยตามหากันมานะคะแล้วก็มาแกะกันเลยค่ะเราซื้อมาวันนี้เป็น2ชิ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอะไรกันบ้างนะคะชิ้นแรกกล่องใหญ่ออกมานิดนึงนะคะเปิดออกมาความจริงมันจะเป็นห่อริบบิ้นมาให้นะคะสวยเก๋ไก่มากเลยแต่ขออนุญาตแกะไปก่อนนะคะเปิดมาจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะจริงๆมันจะเป็นห่อกระดาษแบบนี้มานะคะแต่เราแกะแล้วซึ่งเขาก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะแกะออกมานะเป็นสติกเกอร์ Dior นั่นเองนะคะแกะออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็จะเป็นห่อกระดาษแบบนี้ค่ะเปิดออกมานี่นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นสร้อยคอค่ะต้องบอกว่าเส้นนี้นะคะสำหรับเราที่เราเคยหาไปดูในส่วนของที่โซลเนี่ยไม่มีของนะคะแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยที่เราไปดูอ่ะบังเอิญว่ามีของนั่นเองนะคะเราก็เลยจัดมาเลยค่ะเพราะว่า เซลล์เขาบอกว่า มีอยู่ชิ้นเดียว เพราะเซลล์เขาบอกว่ามีอยู่ชิ้นเดียวค่ะ เราก็เลยบอกเอาชิ้นนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่คิดนะคะ ตอนแรกกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาสีทองหรือว่าเอาสีเงินดีนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าดูผิดหรือดูถูก ไม่มีตัวสีเงินนะคะ เป็นตัวสีทองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ สัญลักษณ์อ่ะตรงนี้ นะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแกะกระดุมนะคะ เพื่อไม่ให้มันพันกัน เออ มันน่ารักดีนะ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยซื้อมาใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะ CD แบบนี้เลย กล้องโฟกัสหรือเปล่าเอ่ย CD แล้วก็จะมีเพชรรอบนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีเพชรเม็ดใหญ่ๆตรงนี้นะคะ รวมไปถึงตรงนี้เขาจะมีมุกอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตัวปกตินะคะ มันจะมีตัวเนี้ยที่เขาฮิตกัน แล้วก็เป็นเส้นเดียวกันเลย แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสาวที่มันพุ่งลุ่งพุ่งแรงนะคะ สาวก็เลยนะคะ จะมาธรรมดาไม่ได้แล้วก็เลยเพิ่มเพชรมานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวในส่วนของสร้อยเนี่ยเขาจะเป็นสีทองแบบนี้เลยค่ะ ทองค่อนข้างทองจ๋าแบบทองจ๋าเลยนะ แบบบางทีเราใส่แล้วยังแบบมีความเขินอายอ่ะ เพราะมันทองมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูกัน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสร้อยนะคะ เราซื้อมาในราคา เดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะคะจำราคาไม่ได้เพราะตอนซื้อไม่ได้ถามราคาเลยนะคะ รูดอย่างเดียวจ้าทุกคน เป็นใบเสร็จของเขานั่นเองนะคะ ก็คือรูรามาเฮาจะเป็นกล่องธรรมดาไม่ได้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีประกันให้ด้วยนะคะ ก็น่าจะเหมือนทั่วไปนะคะว่าเปลี่ยนได้กี่วันนะคะ ในส่วนของดูแลถึงกี่วันนั่นเองนะคะ 750,000 วอนนั่นเองนะคะ ตีเป็นเงินไทย 50,000 วอนนะคะ คูณ 0.027 ละกันนะคะ อยู่ที่ 20,000 ซื้อทองได้อีดอก ไม่ได้คิด โอเค เอาใหม่นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 20,000 วอน ไอ้ 20,000 บาทนะคะ จะอยู่ที่ไทยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองแอบไปเปิดดูนะคะ ยังนะคะ เราไปดูใน Facebook เพจนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 นั่นเองนะคะ ก็ถูกกว่าไทยประมาณ 2,000 บาทนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราได้หัก tax refund ด้วยนะ 54,000.027 อยู่ที่ประมาณอีก 1,400 ก็รวมแล้วตัวนี้เราได้อยู่ประมาณที่ 19,000 กว่านั่นเองนะคะ ก็ถือว่าคุ้มในการซื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะมารีวิวกันนะคะ คือตัวนี้ค่ะแทนแทนแทน โอเค ตัวนี้สร้อยไปแล้วขาดไม่ได้นะก็คือ ต่างหูนั่นเองนะคะ ด้านในกล่องนะคะ ก็จะมีมาแพ็กเกจแบบนี้นั่นเองนะคะ Dior นะคะ แล้วก็มีในส่วนของน่าจะเป็นคู่มือการใช้ทั่วไป ซึ่งอ่านไหมไม่นะคะ เขาก็บอกว่าห้ามฉีดโดนน้ำหอม อย่าโดนน้ำมากนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ อาจจะมีการหลุดลอกได้นะคะ ก็แกะออกมาก็จะเป็นซองแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาให้ match กันตัวถุงเขาจะแยกนะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ซึ่งว่าดีมากเลย ไม่ให้ในตัวของผลิตภัณฑ์ ไม่ให้ตัวของต่างหูเนี่ยเข้ามาชนกัน เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเพชรนั่นเองนะคะ ไม่รู้เพชรจริงเพชรปลอมนะ เป็นแบบนี้นั่นเองนะ ก็จะเป็น CD เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้ match นะคะ ในส่วนของสร้อยคอนั่นเองนะคะ เอาไว้ใส่ทำงานเนาะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเราก็คือใส่ Hermès เอ่ยนะคะ ใส่ Bulgari เอ่ยเอาออกเสียงถูกหรือเปล่า นี่ก็ถือว่าครบเซตเลยนะคะ สิ่งที่ได้คือสร้อยคอ แล้วก็ต่างหูนั่นเองค่ะต่างหูก็คือจริงๆต่างหูชอบว่าพอใส่แล้วอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราสวยขึ้นน่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูดีขึ้น มันดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น มันดูหวานขึ้น มันไม่เหมือนสร้อยคอสร้อยคอเออใส่แล้วก็ดูดี แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าพอใส่ต่างหูอะค่ะ มันมีความหวานขึ้น มันมีความแบบเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น เห็นปะ มันจะชัดมากยิ่งขึ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือสวย อันนี้ชอบมาก อันนี้จะมาอยู่ที่ในราคา 620,000 วอนนะคะ ตีเป็นเงินไทย 027 rate ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะคะ อยู่ที่ไทยก็ได้ประมาณ 17,000 18,000ไหม แล้วก็ของเราได้หัก tax refund อีกประมาณนะคะ ประมาณ 42,000 นะคะ คูณ 0.027 ลดไปอีก 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทนะคะ เท่ากับว่าต่างหูคู่นี้นะคะ เราซื้อมาในราคาไม่ประมาณ1,500 15,000นั่นเองนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ วันนี้เราก็หมดไปถ้าตีเป็นเงินเกาหลีนะคะ จะอยู่ที่1,370,000 วอน ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 0.027 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 36,999 นะคะ ถ้าซื้อที่ไทยเนี่ย คิดว่าต้องเฉียดประมาณเกือบ 40,000 นั่นเองนะคะ ถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ ถามว่าน้องอันได้ tax refund ได้ยังไง เพราะว่าใช้พาสปอร์ตเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่จะไม่สามารถใช้ในส่วน tax refund ได้นะคะ พอดีว่าเพื่อนมาเที่ยวเกาหลีก็เลยใช้พาสปอร์ตเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยไปรับนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะเลือกในส่วนของดูของพวกต่างหูหรือสร้อยคอหรือสิ่งต่างๆ ที่มีความรู้สึกว่ามันฮิตเนี่ย จะแนะนำให้มาซื้อในส่วนของนอกเมืองนะคะ 1 มันจะต้องไม่ต่อคิวนาน 2 นะคะ มีในส่วนของ สินค้านะคะ เพราะว่าอะไรเราไม่ต้องไปรอของนาน แล้วบางครั้งไปเราจะได้ไม่เสีย self ด้วยนะคะ บางครั้งไปแล้วไม่มีของนะคะ แต่ต้องบอกว่าพอต่างจังหวัดเนี่ยของอาจจะน้อยกว่าในโซลแต่ว่ามันจะมีของนะคะไม่อย่างต่ำคือ 1 ชิ้นถึง2ชิ้นนะคะ ในช็อปก็คือโอเค เพราะว่าเราไม่ได้เป็น member อะไรของเขามากมายนะคะ ที่เขาจะเก็บของไว้ให้เรานะคะ ส่วนวันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เราก็มาแค่รีวิวในตัวของสินค้า ไม่ได้มารีวิวในส่วนของประวัติอะไรมากมายนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มาแกะกล่องให้ดูนะคะ ส่วนของกล่องก็คือบอกว่าประทับใจมากนะคะ เป็นการเก็บที่ดีแบรนด์อื่นไม่รู้ เพราะว่าเพิ่งเคยซื้อแค่แบรนด์นี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ชอบถุงผ้ามากเลยอะจริงๆ กี่วันดำนะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับใครที่กดติดตาม แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดไลค์ให้มั่งนะคะรวมไปถึงการแชร์ด้วยนะคะ บางครั้งดูมาอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย แต่ก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ อยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหารเกาหลี การเที่ยวที่เกาหลีหรือการทำอะไรเกี่ยวกับเกาหลีอะไรต่างๆนะคะ สามารถเม้นคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยนะเนี่ยเลิศมากพี่นัทเลิศมากพี่นัท <laughs> จะเราจะได้เป็นคนหูเบา